สำหรับผู้ที่กำลังรู้สึกท้อแท้ สิ้นหวัง หรือติดอยู่ในความไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง โปรดหยุดและทบทวนความจริงอันสำคัญยิ่งของชีวิต ชีวิตของเรานั้นเปรียบเสมือนนาฬิกาทราย เราทุกคนเกิดมามีชีวิตเดียว และไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ยาวนานแค่ไหน ทรายทุกเม็ดที่ร่วงหล่นก็คือทุกวินาทีที่ผ่านไป ชีวิตจึงเป็นโอกาสในการทำอะไรที่มีประโยชน์ให้กับตัวเราเองและผู้อื่น ถ้าคุณเห็นว่าเวลาเป็นสิ่งที่มีค่า คุณจะไม่ล้อเล่นกับเวลา และจะไม่เสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระเลย การสร้างพลังให้ตนเองนั้น เริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กน้อย และไม่ต้องรอให้ผลลัพธ์เกิดขึ้นก่อน 1. จุดเริ่มต้นของความสุข สำนึกรู้คุณ จุดเริ่มต้นของทั้งความสำเร็จและความสุขคือ การสำนึกรู้คุณ หรือการขอบคุณ หมายคนมักคิดว่าต้องมีความสุขก่อนถึงจะสำนึกรู้คุณ แต่ความจริงคือ จงสำนึกรู้คุณ แล้วคุณจะมีความสุข เมื่อคุณมีความสุขแล้ว ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณก็จะสามารถทำได้ดีขึ้น จริงไหม อย่าปล่อยให้คุณเป็นคนที่มี ดันไม่เห็นค่า ในขณะที่คนที่ไม่มี ดันเห็นค่า ถ้าคุณรู้สึกว่าต้นทุนชีวิตน้อย ลองพิจารณาสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว คุณมีร่างกายครบ 32 ประการ คุณมีการมองเห็นที่ดี คุณมีการได้ยิน แม้ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากจนในประเทศไทย ถ้าเทียบกับคนยากจนในแอฟริกา เราก็อาจจะรวยเลยนะ หรือถ้าเทียบกับจักรพรรดิเมื่อ 5,000 ปีที่แล้ว อย่างน้อยคุณก็ยังมีน้ำแข็ง มีพัดลม มีตู้เย็น และมีโทรศัพท์ จง list ออกมาเลยว่าชีวิตนี้คุณสำนึกรู้คุณเรื่องอะไรบ้าง ตั้งแต่เรื่องเล็กน้อย เช่น ขับรถเป็น เขียนภาษาไทยได้ มีอินเทอร์เน็ตใช้ ยิ่งคุณ list ได้ยาว คุณก็จะยิ่ง happy และความสุขที่มากขึ้นนี้จะนำพาคุณไปสู่การทำสิ่งต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น 2. ออกจากโซนสบาย เพราะอนาคตไม่สบาย มนุษย์ทุกคนอยากอยู่ในโซนสบายหรือ safe zone และสมองของเราก็ถูกดันออกแบบมาเพื่อปกป้องเราจากอันตราย และจะพยายามดึงเรากลับไปสู่โซนที่ปลอดภัยอยู่เสมอ แต่คุณต้องถามตัวเองอย่างจริงจังว่า ที่อยู่ทุกวันนี้มัน safe จริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าโซนสบายนี้มันสบายแค่ตอนนี้ แต่ในอนาคตไม่สบาย คนที่ประสบความสำเร็จในทุกสาขาอาชีพ คือคนที่ยินดีที่จะออกจากโซน safety ของตัวเอง พวกเขาทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำกัน เป็นระยะเวลาที่ยาวนาน จงดูตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จ เช่น แจ็ค หม่า หรือสตีฟ จ็อบส์ พวกเขายืนหยัดอยู่ได้นานจนประสบความสำเร็จ 3. เปลี่ยนจากอยากได้เป็นจำเป็นต้องได้ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลง คุณต้องมีความชัดเจนในสิ่งที่ต้องการ ความชัดเจนมีสองระดับคือ 1. Want อยากได้ แค่อยากได้ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร 2. Need จำเป็นต้องได้ เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ จำเป็นต้องได้ ถ้าสิ่งที่อยากได้ เช่น สุขภาพที่ดี หรือการเงินที่ดี เป็นระดับ need สำหรับคุณ บอกเลยว่าคุณแทบจะสำเร็จไปครึ่งทางแล้ว เพราะคนเราจะได้ผลลัพธ์ไม่เท่ากัน มันมาจากการที่อยากได้ไม่เท่ากันตั้งแต่ต้น การเปลี่ยนแปลงจะไม่เกิดขึ้นจนกว่าคนนั้นจะรับไม่ได้กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ถ้าคุณรับได้กับการเงินแบบนี้ รับได้กับคุณภาพชีวิตแบบนี้ คุณก็จะไม่เปลี่ยน ดังนั้นจงถามตัวเองว่า คุณรับได้ไหม ถ้าคำตอบคือ รับไม่ได้ ก็เปลี่ยน 4. คุณคู่ควรกับผลลัพธ์ที่ดี ความสำเร็จไม่ได้มาจากโชค โชคเป็นอะไรที่ทำซ้ำไม่ได้ ถ้าคุณเห็นคนสำเร็จ ผมอยากให้คุณไปดูว่าที่ผ่านมา เขาผ่านอะไรมาบ้างต่างหากล่ะ เขาพยายามแค่ไหน ล้มมากี่ครั้ง และลุกขึ้นกี่ครั้ง เมื่อคุณไปดูเส้นทางเดินของพวกเขา คุณจะเห็นเลยว่า คนคนนี้คู่ควรที่จะได้รับผลลัพธ์แบบนี้ ยกตัวอย่างเช่น นักกีฬาที่เก่งระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นนักบาสเกตบอล หรือไมเคิลเฟลป์สนักว่ายน้ำที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกมากที่สุดในโลก เขาใช้เวลาวันละ 8 ชั่วโมงอยู่ในน้ำทำแบบนั้นซ้ำตลอด 4 ปี ถ้าคุณเห็นว่าเขาทำขนาดนี้ คุณจะบอกว่ามันไม่ใช่โชค แต่เป็นความคู่ควร 5. ปรัชญา Better Every Day ดีขึ้นทุกวัน ความสุขที่ยั่งยืนของคุณไม่ควรผูกอยู่กับผลลัพธ์ แต่ควรผูกอยู่กับการกระทำและการก้าวหน้า จงตั้งเป้าหมายง่าย ๆ คือ ดีขึ้นทุกวัน เพียงแค่วันนี้เราดีกว่าเมื่อวาน แค่นี้ก็แฮปปี้แล้ว และทำแบบนี้ทุกวัน จงแน่ใจว่าตอนนอนเราต้องดีกว่าตอนตื่น แม้เพียง 0.1%ก็ยังดี และสิ่งสำคัญที่สุดคือ คุณต้องเป็นเชียร์ลีดเดอร์อันดับหนึ่งของตัวเอง ถ้าคุณไม่เชียร์ตัวเอง แม้จะมีคนเป็นร้อยเป็นพันมาเชียร์คุณก็ไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าไม่มีใครเชียร์คุณเลย หรือแม้แต่ดูถูกว่าคุณทำไม่ได้ แต่คุณเชียร์ตัวเอง นี่แหละคือดีพอที่จะสำเร็จและมีความสุขได้ จำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงไม่เกี่ยวกับอายุ แต่เกี่ยวกับการตระหนัก สุดท้ายนี้ขอให้คุณตั้งใจและก้าวไปข้างหน้าด้วยหลักการที่ว่า ถ้าบินไม่ได้ คุณก็วิ่ง วิ่งไม่ได้ คุณก็เดิน เดินไม่ได้ คุณก็คลาน ขอแค่คุณไปข้างหน้าตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะไปเร็วหรือช้า ขอแค่คุณอย่าหยุดเดิน ยังไงคุณก็จะถึงจุดหมายอย่างแน่นอน และหากคุณตัดสินใจที่จะลองทำอย่างน้อยคุณยังมีโอกาสได้หรือไม่ แต่ถ้าเราไม่ลองทำเลย คือเราไม่ได้แน่นอน100%ขอขอบคุณที่รับชม หวังว่าจะช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อย ขอให้ท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ ประสบผลสำเร็จในทุกๆด้าน สมปรารถนาในสิ่งที่หวัง ครับ